ดูดู อุตส่าห์ มีโชคนะครับได้ประตูขึ้นนำตั้งแต่ ต้นเกมเลยนะยังไม่ทันได้ <laughs> ยืดเส้นยืดสายเจอบอลยังไม่ครบทุกคนเลยนะครับได้ประตูขึ้นนำออกเร็วมากเมื่อคืนนี้นะครับ แต่ก็ไม่วายถูกตีเสมอ ได้ไวเหมือนกันนะครับแต่นะครับ หลังจากนั้น ก็เป็นฝ่ายบทบี้ นะครับจนได้ประตูขึ้นนำ สองประตูต่อหนึ่ง ในครึ่งเวลาแรก และ ได้ประตู นำห่างเป็นสามประตูต่อหนึ่งในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับ เราก็ว่าเออนะ อย่างน้อยก็พอได้ชุ่มชื่นหัวใจ <laughs> ในแมตช์ที่แม้จะไม่มี ผลอะไรแล้วนะครับแต่ว่านะมันก็ นะมันก็พอได้ ชื่นใจนะนะ ประโลมใจนะครับ ที่ ที่ไหนได้นะ แม่นะ โดนวิลล่า ไล่มาเป็นสองประตูต่อสาม ก่อนที่จะมา เสียท่านะครับถูกตีเสมอ เป็นสามประตูต่อสาม แบบหวุดหวิดจวนเจียนที่จะ กลับบ้านมือเปล่าแล้วเมื่อคืนนี้แต่ว่าในที่สุดนะครับลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้ก็ออกไป เสมอกับ แอสตันวิลล่า สามประตูต่อสาม ที่วิลล่าพาร์ค แบ่งแต้มกันไปทีมละหนึ่งคะแนน ลิเวอร์พูล การันตีที่สาม แน่นอนแล้วก่อนเกมนะครับ ส่วนวิลล่าก็ยังเหนียวแน่นอยู่ที่สี่ แม้ จะ ยังไม่การันตี พื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ในนาทีนี้แต่ก็ถือว่า ทำคะแนน ทิ้งสเปอร์ไป ก็พอได้อุ่นใจนะครับนัดสุดท้าย ถ้าสามารถเอาชนะคู่แข่งอย่าง คริสตัลพาเลซ ของแสลงระวังแล้วกันนะครับ ก็ นะ ถ้าถ้าชนะพาเลซนะครับก็คงการันตีพื้นพื้นที่ แชมเปี้ยนลีกนะครับโดยไม่ต้องไปสนใจ ผลการแข่งขันของท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมอันดับห้านะครับคืนนี้คืนนี้สเปอร์ เจองานยากเจองานหนักนะครับเจอแชมป์เก่าทีมกำลังลุ้นแชมป์อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ บางที พื้นที่แชมเปี้ยนลีกอาจจะ ได้บทสรุปในค่ำคืนนี้ ส่วน แชมป์พรีเมียร์ลีกยังต้องลุ้นถึงนัดสุดท้ายเป็นที่แน่นอนนะครับลิเวอร์พูลนะครับ จบฤดูกาลนี้ เอาล่ะนะ การ หยุด ยุติบทบาท การทำทีมของเจอร์เกนคล็อปก็เป็นที่แน่นอนนะครับแต่ ไม่ว่า ใคร จะมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับ ผู้เล่นชุดนี้ ต้องบอกเลยนะครับว่าจุดอ่อน ในฤดูกาลนี้ที่ทำให้เรา ไปไม่ถึงฝั่งฝัน อย่างที่ต้องการ คือ การเสียประตูง่าย เสียประตูไว เสียประตูเยอะเมื่อเทียบกับ ทีม ในกลุ่มหัวตาราง ทีมลุ้นแชมป์ด้วยกันนี่ต้องบอกว่า เสียประตูเยอะเยอะมากนะครับแม้ว่าจะ ยิงประตูได้ไม่น้อยนะครับก็ถือว่าเป็น ประสิทธิภาพในการทำประตูของลิเวอร์พูลเนี่ย ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แต่ มันไม่เพียงพอ ยิงจนท้อนะครับ เสียประตูแบบ ไม่น่าเสีย ไม่ละเอียด มันปัญหาอยู่ตรงไหนมันมันบอกยากเหมือนกันนะครับเอาล่ะ จะไปโทษ เรื่องผู้เล่นบาดเจ็บ เรื่องมันมันก็มันก็พูดถึงมันก็ใช่แหละนะครับแต่ว่าทีมอื่นเขาก็ ไม่ได้แตกต่างเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับมาโฟกัสแหละนะครับ การเสียประตูเนี่ย ถือว่าทำให้เกิดความเสียหาย ใหญ่หลวงนะครับ ก็ มีงานที่ต้องไปแก้ไข ก่อนเปิดฤดูกาลหน้าแต่ยังไงก็ตามนะครับพรีเมียร์ลีกยังเหลือ อีกหนึ่งสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้วันอาทิตย์สี่ทุ่มตรงนะครับลิเวอร์พูลนะครับจะเปิดแอนฟิลด์เล่นนัดสุดท้าย ให้กับเจอร์เก้นคล็อป เจอหมาป่าวูฟแฮมตัน เดี๋ยวก่อนเกมมาพบกัน รวมทั้ง เราก็ต้อง เงี่ยหูฟัง ว่าทีมใดจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกประจำปีนี้ <laughs> ไม่เกี่ยวกับเรานะ มีสุขทุกคนนะครับ ยินดีที่พบกันวันนี้สวัสดีครับ